สวัสดีค่ะ คิดว่านี่คือเห็ดกุ้งนะ คิดว่าใช่ค่ะ ใช่แน่เลย เนี่ย ลักษณะเกิดจะเกิดอยู่แบบเนี้ย น่าจะเป็นเห็ดกุ้งนั่นแหละ ไหนลอง คือต้องเก็บมาดู เก็บมาดูแล้ว ถ้าเป็นเห็ดกุ้งนะคะ ผ่าเนื้อข้างในสักแป๊บหนึ่งเนื้อเห็ดกุ้งจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู เดี๋ยว เนี่ย เนี่ย แต่มัน มันน่าจะใช่เยอะนะนั่นนะคะ วิเดี๋ยวแหวกพงหญ้าก่อน นู่นน่ะ คิดว่าใช่แน่นอน แน่นอน เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จแล้วจะถ่ายถาม Google เพราะตรงนี้มีอินเทอร์เน็ต ยังมีเน็ตค่ะอยู่ตรงจุดเนี้ย นี่ นั่นน่ะ ใช่แน่ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นโฟม ไม่ใช่น้อยๆนะ อยู่ตรงนั้นค่ะ บางคนชอบกินเขาก็เขาก็กิน น่าอยู่ตรงตรงเปลือกไม้ ตรงนั้นอีก เดี๋ยวจะ จะผ่าให้ดูนะคะ เดี๋ยวหยิบมีด หยิบมีดก่อนนะโอ้ยยังมีคนเดินผ่านอีก ขนาดบางจุดนะคิดว่าจะไม่มีคนเดินนะ ยังมาเดินเดี๋ยวผ่าดูค่ะ เอาดอกนี้ เอาดอกนี้ แต่คิดว่าใช่ค่ะ เนี่ย มันอาจจะดูเป็นมันไม่เป็นขด ผ่าบนขอนเนี่ย ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วมันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพู ถ้าใช่เห็ดกุ้งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอ๊ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูไหมเหมือนมันค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ เนี่ย คิดว่ามันใช่ค่ะ นั่นเห็นไหมมันเป็นมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู ดูดิ ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากเลย แต่มันแปลกถ้าเป็นเห็ดกุ้งน่ะ มันจะมีเห็ดตัวหนึ่งมาเกิดด้วยกัน มันจะเป็นดอก เป็นดอกเป็นขา เหมือนดอกเห็ดเนี่ยค่ะ แล้ว นั่นไง มันเป็นสีชมพูนะคะ ไหนดูอันนี้สิ ผ่าอีก มันจะใช่หรือเปล่า เก็บ ลองเก็บดอกใหญ่สิ เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่ เนี่ย ไหนผ่า ถ้าเป็นเห็ดกุ้งเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเห็นได้ชัด นั่นน่ะ เดี๋ยว ผ่า คิดว่าใช่ดูลักษณะ เพียงแต่ว่ามันไม่ขด ปกติมันจะขด มันจะขดเหมือนกับโฟมกันกระแทกนะคะ ดูนะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูไหม ยังไม่เปลี่ยน ปกติถ้าเป็นเห็ดกุ้งมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเร็วมากค่ะ อันนี้ยังไม่เปลี่ยน ยัง ยังเลยค่ะ เนี่ย ยังเลย ไหนลองดมกลิ่นสิ หืม กลิ่นเห็ดเลยแหละ กลิ่นเห็ดเลย กลิ่นคล้ายๆเห็ดนางรม มันไม่เป็นสีชมพู เยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ย แค่ตรง ตรงจุดนี้ดูสิ นู่นน่ะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ มันเยอะมาก แล้วก็อยู่ตรงเนี้ย ลักษณะการเกิดมันเหมือนมากอะ เหมือนเห็ดกุ้ง เพียงแต่มันไม่เป็นขด ปกติมันจะเป็นขด เป็นขดขดเหมือนโฟมกันกระแทกค่ะ แต่ลักษณะการเกิดมันเหมือนมากเลย เดี๋ยว จะจบคลิปเท่านี้แล้วก็จะถ่ายรูปถาม Google ดูที่ Google จะบอกว่าเป็น Wild Shrimp ไหม ถ้าเป็น มันจะเป็น Wild Shrimp Mushroom ค่ะ ถ้าเป็นเห็ดกุ้ง ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ